ภาพล่าสุดหลินชิงเสียทำชาวเน็ตอึ้งดูยังไงก็ไม่เหมือนคนใกล้เจ็ดสิบ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือดาวค้างฟ้าที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานฝากผลงานดังๆไว้มากมายสำหรับหลินชิงเสียบรยิตเต้ลินซึ่งเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย หกสิบแปด ปีไปหมาดๆล่าสุดโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของหลินชิงเสียปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวัน เป็นภาพที่เธออยู่ในลุคสบายๆลงมือทำอาหารเองขณะอยู่ในร้านอาหารด้วยท่าทางทะมัดทะแมง จนไม่อยากจะเชื่อนี่คือสาววัยใกล้เลขเจ็ดแล้ว สำหรับหลินชิงเสียอดีตนักแสดงหญิงชาวไต้หวันที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับเอเชีย โดยเธอเริ่มเข้าวงการภาพยนตร์ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีจากการแสดงเรื่องแรก Outside the Window ผลงานกำกับของ ซ่งฉุนโซ่ดัดแปลงเนื้อเรื่องมาจากนิยายขายดีของชงเหยา ฝากฝีมือการแสดงครั้งสุดท้ายเรื่อง มังกรหยกศึกอภิมหายุทธของหว่องกาไหลเย่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนสมรสกับ สิงหลี่หยวนนักธุรกิจชาวฮ่องกงในปีนั้น